ต้นไม้ที่เริ่มฟื้นเริ่มสมบูรณ์แข็งแรงดูยังไงหนึ่งใบเขาจะเขียวเข้มขึ้นสองยอดจะเดินนะครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับทุเรียนต้นที่ปลูก ได้เกือบสองเดือนนะครับ ใบชุดแรกนะครับของเดิมเขาจะเขียวเข้มขึ้นการแตกยอดนะครับจะแตกดีกว่าเพราะว่าเขาเคยแตกไปแล้วหนึ่งรอบอันนี้เป็นรอบที่สองครับลักษณะทรงต้นก็จะอ้วนกว่าแล้วนะครับ ต้นที่ปลูกสองเดือนนะผมปลูกไว้สองต้นคือต้นไซส์สองร้อยก็คือต้นไซส์ประมาณ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน เป็นเสริมรากสามรากนะครับ ต้นไม้ที่เริ่มฟื้นเริ่มสมบูรณ์แข็งแรงดูยังไงหนึ่งใบเขาจะเขียวเข้มขึ้นสองยอดจะเดินนะครับแบบนี้ครับผมยอดจะแตกพร้อมกันทั้งต้นเลยอันนี้แสดงว่ารากเริ่มเดินแล้วท่านไม่ต้องกังวลว่าแบบนี้จะไม่ติดไม่โตนะครับแบบนี้จะติดจะโตดีแต่น้ำก็ต้องสม่ำเสมอครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็เริ่มถ่ายใบแก่ทิ้งนะครับนี่ครับเริ่มถ่ายใบทิ้ง สองสาม ใบ อ่ะอันนี้การถ่ายใบนะครับ เนื่องจากใบเนี้ยหมดอาหารแล้วเพราะส่งไปเลี้ยงใบใหม่ที่ออกมาก็จะถูกใบใหม่ดูดออกไป ครับ นี่แมงกินนะครับเข้ามากัดกินใบนะครับแมงพวกนี้วางไข่ก็จะส่งผลให้ทุเรียนท่านใบพรุนใบขาดได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากที่ ดูแลใส่ปุ๋ยมานานรดน้ำมานานนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือยอดอ่อนใบอ่อนส่งผลให้เขามาสังเคราะห์แสงเลี้ยงต้นให้เจริญเติบโตต่อไป ต้นทุเรียนของใครใบน้อยใบเล็กนะครับใบไม่ค่อยแตกแตกมาถูกแมงกินนะครับทุเรียนของคนนั้นก็จะไม่ค่อยโตนะครับ หลายๆท่านส่งมาถามผมทำไมใบเหลืองทำไมใบไหม้ทำไมเป็นแบบนี้อันนั้นปัญหาเกิดจากการที่ท่านให้น้ำไม่เพียงพอหรือมากเกินไปหรือดินที่ท่านปลูกนั้นไม่เหมาะสมนะครับสังเกตดูนะครับที่ผมปลูกไว้เนี่ยต้นเดิมๆผมไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ อาการที่หลายๆท่านส่งมาหาผมเนี่ยของผมเนี่ยน้อยมากเลยแทบจะไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับเพียงแต่ ที่ท่านผิดพลาดหลายๆคนน่ะคือการดูแลที่ไม่ถูกวิธีเท่านั้นแหละหรือไม่สม่ำเสมอผมคิดว่าปัญหาน่าจะเกิดจากแค่นี้ส่วนปัญหาเรื่องการใส่ปุ๋ยมากเกินไปบ่อยเกินไปหรือรดน้ำเช้าเย็นเนี่ยก็มีอยู่ในบางส่วนที่ทักมาหาผมนะครับหนึ่งท่านรดเช้าแล้วท่านก็ไปรดที่ห้าโมงเย็นถามว่าทำไมต้องไปรดห้าโมงเย็นถ้าดินเขาชื้นอยู่หรือแห้งหมาดๆแต่ต้นทุเรียนไม่ได้เหี่ยวไม่ได้เฉานะครับท่านอย่าไปรดมันนะครับตอนเย็นให้ท่านไปรดตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่ากลางคืนนะครับทุเรียนพักตัวนะครับไม่ได้ดูดน้ำเข้าไปสะสมไว้นะครับไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำเขาไม่ได้เหี่ยวได้เฉานะครับผม ครับคลิปนี้ก็มีข้อแนะนำอยู่ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ